สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เข้ามาศึกษาเกี่ยวกับบอนไซค่ะ วันนี้จะมาเสนอวิธีทำกะลาไม่ให้หลุดง่ายๆนะคะ เวลาตั้งกะลากับลำต้นนะคะ ให้ปักลงไปในกระถางลึกๆนะคะ แล้วก็ ทิ้งไว้เมื่อเขารากเขายาว รากเขาจะเดินบริเวณรอบๆของกะลานะคะ มันจะเป็นแนวโอบยึดนะคะ โอบยึดเหมือนที่ให้ดูก่อนลูกแรกนะคะ ที่เป็นรูปหมูนั่นนะคะ ก็ทำแบบนี้นะคะ คือปัก รากกับลำต้น ให้ปัก ลงไปในกระถางเลย และกว่าจะ ลำต้นจะตรงนะคะ ก็ใช้เวลา 2-3 เดือนนะคะ ต้นเขาก็จะตรงขึ้นมาเองนะคะ ไม่ต้องไปจับดัดนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะหักนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ